พี่น้องคะยายจีนมาส่องเบิ่งบักแตงไทยพี่น้อง กำลังออกภูมิสวยงาม ภูมิงามก็งาม ภูมิงามก็งามภูมิบ่งามก็บ่งามพี่น้องค่ะพุ่นนะ เออก็สิเป็นหมากหน่อยแล้ว ยายจีนพาชมแตงไทยแตงไทยแตงลาวขาวๆหวานๆนั่นแหละพี่น้องค่ะ ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้วเหลียงอ่อยหอยแล้วพี่น้องค่ะพุ่นน่ะแมงไม้กระตอม ออกดอกเป็นหน่วยเล็กๆแล้วตัวนี้แม่เป็นหน่วยเล็กหน่วยน้อยแล้ว หน่วยเล็กหน่วยน้อยแล้ว พุ่นน่ะ แมงไม้ตาพอง ยายกินผ้ายางส้มสวนพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าออกมาแต่วัด ปลูกอยู่รอวัดก็เลยขี่มาไม้ก่อนพี่น้อง ขี่มาไม้เบิ่งสวน ยายกินไปทำบุญวัดป่าศิลาวาสเท่านี่แหละพี่น้องค่ะ แตงโมไป ให้ปู่ฉัน ก็สิเปิดขายบักแตงโมแล้วเด้พี่น้อง ก็เลยเอาไปให้ปู่ ฉันก่อนกับน้ำผึ้งน้ำผึ้งเดือนห้า ขวดหนึ่ง ได้มาไว้แต่โดนละซื้อเพิ่นมา เพิ่นว่าของแท้จักกี่แท้บ่แท้ดอกน้ำผึ้งก็เลยเพิ่นน่ะออกดอกแล้วพี่น้อง ออกดอกแล้วแตงไทย เป็นจังใดทั่วดินแม่ท้องพุ่น เออคืออาคาอยู่ เออมีหอดหมักฟักทองสามสิบพุ่มอยู่ดอกเว้ย สิให้เท้าเคี้ยไปใส่ปลูกน้ำหลอง <laughs> เออหมักฟักทองยายจีน ก็จะสวยอยู่เด้อสิได้มาเอาปุ๋ยหยอดเงาตัวนี้ มีหลายภูมิอยู่เป็นเศร้าภูมิผลตัวนี้สิเป็นหน่วยบ่วะ ฟักทองหน่วยใหญ่ๆเด้นี่ เอาในเพิ่นไว้ ก็เลยมาปลูกไว้พี่น้อง โอ้โห สวนครัวยายจีนก็เลย ก็สวยอยู่แตงไทยก็สวยอยู่ ขอบพระคุณมากๆที่ เข้าชมยายจีนจ้าขอบพระคุณค่ะ